ไทยสร้างไทยกางโพลตบหน้ารวมไทยสร้างชาติ คนอีสานอยากได้สุดารัตน์เป็นนายกไม่ใช่ประยุทธ์ 23 มกราคม 2566 นายศิรภพสมผล รองโฆษกพรรคไทยสร้างไทยและว่าที่ผู้สมัครสสเขต1จังหวัดสกลนคร และนายสยมพร วันนูปถัมภ์ว่าที่ผู้สมัครสสขอนแก่นเขต1โพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้กรณีที่นายวิทยาแก้วภราดัยรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติให้สัมภาษณ์ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีลูกคนอีสานที่พี่น้องชาวอีสานที่อยากได้นั้น โดยนายศิรภพได้นำผลอีสานโพลปี 2563 ถึง 2565 เปรียบเทียบกันระหว่างคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยกับพลเอกประยุทธ์พร้อมระบุว่านายวิทยาคงจะเข้าใจอะไรบางอย่างผิดไปอย่างแน่นอน เพราะคนอีสานที่แท้จริงนั้นเป็นคนรักประชาธิปไตย และมั่นคงในอุดมการณ์ประชาธิปไตยมาโดยตลอด คงจะไม่ลงคะแนนเสียงสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ที่เคยฉีกรัฐธรรมนูญ และทำการปฏิวัติรัฐประหารเพื่อให้มีอำนาจขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกเป็นอันขาด เพราะผลงานที่ผ่านมาตลอดระยะเวลากว่า 8 ปี ได้สร้างรอยแผลและความบอบช้ำที่ฝังลึกในใจชาวอีสานอย่างลบเลือนไม่ได้ ทั้งการที่ปล่อยให้ค่าครองชีพพุ่งขึ้นสูง ราคาผลผลิตทางการเกษตรที่ตกต่ำ ประสบกับภัยแล้งและน้ำท่วมซ้ำซาก ราคาปุ๋ยที่สูงขึ้นที่สุดเป็นประวัติการณ์ หนี้สาธารณะที่ทะลุเพดาน สถานการณ์โรคระบาดที่ควบคุมไม่ได้ อีกทั้งเรื่องความไม่โปร่งใสของพลเอกประยุทธ์ที่ไม่ยอมเปิดเผยบัญชีทรัพย์สิน การที่พลเอกประยุทธ์ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้มาจากการที่ประชาชนได้เลือกตั้งเข้ามา แต่เป็นเพราะเสียงของสวบวกกับพรรคเล็กที่หักหลังประชาชน และยกมือโหวตให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีในที่สุด เป็นเหมือนการตบหน้าพี่น้องชาวอีสานอย่างเลือดเย็น ซึ่งพี่น้องชาวอีสานจะไม่มีทางลืมอย่างแน่นอน ส่วนนายกรัฐมนตรีคนอีสานตัวจริงที่พี่น้องชาวอีสานได้พูดถึงนั้น นายศิรภพกล่าวว่าคือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธุ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยลูกโคราชหลานย่าโม หรือคุณหญิงหน่อยต่างหากที่กำลังครองใจพี่น้องชาวอีสานที่อยากจะก้าวผ่านความเจ็บปวดและความขัดแย้ง เพื่อเข้ามาบริหารประเทศและทำตามนโยบายที่พรรคไทยสร้างไทยได้เริ่มรณรงค์หาเสียงมามากกว่า 2 ปี นั่นคือการผลักดันให้มีบำนาญประชาชนเดือนละ 3,000 บาทสำหรับผู้สูงอายุทุกคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ซึ่งอีสานโพลได้ทำการสำรวจความเห็นของประชาชนภาคอีสานมาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 จนถึงเดือนพฤศจิกายน 2565 เห็นได้ว่าคะแนนความนิยมในตัวคุณหญิงสุดารัตน์สูงกว่าพลเอกประยุทธ์ในทุกครั้งที่สำรวจ เมื่อเทียบกับความโปร่งใสของคุณหญิงสุดารัตน์ที่ทำงานการเมืองมามากกว่า 30 ปี ไม่เคยโดนตรวจสอบความโปร่งใสในการทำงานการเมือง ไม่เคยถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาผู้แทนราษฎรเลยสักครั้งเดียว ต่างกับพลเอกประยุทธ์ที่มีความไม่โปร่งใสในหลาย ๆ เรื่อง และข้อกังขาของสมบัตินายกรัฐมนตรีในประเทศและต่างประเทศอีกทั้งจากการที่นายศิรภพซึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครสสสกลนครที่ลงพื้นที่นำเสนอนโยบายต่างๆของพรรคไทยสร้างไทยมาอย่างต่อเนื่องได้สัมผัสถึงความนิยมในตัวคุณหญิงสุดารัตน์ในพื้นที่ที่เพิ่มสูงขึ้นและมีแต่กระแสต่อต้านพลเอกประยุทธ์จึงเป็นไปไม่ได้ว่าคะแนนนิยมของคนอีสานที่อยากมีนายกรัฐมนตรีคนอีสานจะไม่ใช่คุณหญิงสุดารัตน์แต่เป็นพลเอกประยุทธ์แทน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand